สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ เอา เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพามาเบิ่งคูโบต้านะครับ L5018 หรือว่ารถตักนะครับ รถตักของคูโบต้า รถไถตักนะครับ เป็นรถขนาดที่มีกำลังอยู่ที่ 50 แรงม้านะครับ เป็นรถ 50 นะครับ รหัสนะครับ รหัสตักของเขาจะเป็น LA 588 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่า แต่ว่ารุ่นใหม่มันจะเป็น พวกเหล็กเขานี่มันจะเป็นทรงกลมๆ นะครับ เป็นรุ่นใหม่ ผมก็บ่แน่ใจว่ารหัสหยัง เพราะว่ารถคันนี้ซื้อมาน่าจะ 5 ปีนะครับ เพราะว่าเหลืออีกงวดสุดท้ายก็น่าจะเบิดแล้วนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่กำลังหัดทำนะครับ ในงานที่บอกว่าเป็นลานมันหรือว่าลานข้าวนะครับ ที่ทุนบ่หลายนะครับ หรือว่างบเฮาบ่หลายนะครับ ถ้าจะซื้อรถมือสองนะครับ รถตักใหญ่มือสองนี่ก็ย้านนะครับผม ในการซ่อมบำรุงรักษานะครับ ในการหาอะไหล่นะครับ สำหรับรถตักใหญ่มือสองเฮาก็ คือแต่ว่าพวกนั้นมันต้องซื้อสดนะครับ มันก็อาจจะใช้งบประมาณที่ค่อนข้างหลาย แต่ว่าถ้าเฮาซื้อแบบนี้คือเฮาสามารถดาวน์ได้ผ่อนได้นะครับผม มันก็จะพอได้แก้ขัดนะพี่น้องนะครับ รถตัก รถไถตัก แต่ว่าถามว่าตอบโจทย์บ่ มันก็พอได้ใช้งานครับ แต่ว่าถ้าจะเน้นแบบเป็นจริงๆ จังๆ เลยนี่ ตักมันใส่พ่วง โอ้ มื้อหนึ่งสามสี่พ่วงนี่ก็ถือว่าคักแล้วครับ สำหรับรถตักส่ำนี้เนาะ เพราะว่าตักมันบ่ใหญ่ครับ ตักเขานี่ ผมบ่มั่นใจว่าจุได้เท่าใด แต่ว่าถ้าตักเต็มจองนี่ คือของผมนี่เสริมจองขึ้นมานะครับ เสริมชุดบุ้งกี๋ขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าเดิมๆ มันจะฮอดแค่นี้นะครับ ตักได้อยู่ประมาณ 300 ถึง 400 โลนะครับ ถ้าเสริมขึ้นมาอีกก็จะได้หลายขึ้น ถ้าตักมันแห้งบ่มีปัญหานะครับ ท้ายบ่เดืองบ่หยัง แต่ว่าถ้าตักมันแห้ง เอ้ย ถ้าตักมันหัวนี่ก็จะมีอาการท้ายลอยนะครับ เพราะว่ามันเบานะครับ ท้ายมันเบา เพราะว่าน้ำหนักมันจะถิ่มมาข้างหน้าเบิดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะบ่คือรถตักใหญ่ เพราะพวกนี้มันจะ แต่ว่าข้อเสียคือ พวกบูชสลักนี่จะหลวมไวนะครับ หลวมไว แล้วก็ยางหน้าเฮานี่ต้องยอมรับครับ ว่ามัน <coughs> จะกินเปลืองยางหน้า เพราะว่ามันแล่นในลาน แล่นในลานปูนนะครับ แล้วก็เวลาเฮาตักมันจะถิ่มน้ำหนักมาข้างหน้านะครับ มันก็เลยจะเป็นแบบว่าเปลืองดอกยางแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ รถคันนี้ 4 ถึง ไอ้รถ 5 ปี ดอกยาง ยางหน้านี่น่าจะบ่ต่ำกว่าสี่คู่หรือห้าคู่นะครับ ผมก็จำบ่ได้ เพราะมันเปลี่ยนหลายเส้นแฮงรถคันนี้ แต่เดี๋ยวนี้ก็รั่วซึมหมดแล้วล่ะครับ <laughs> ธรรมดาเนาะ ตามสภาพการใช้งาน หลังคาก็แตกไปเรียบเป็นที่เรียบร้อย มันสั่นนะครับ มันสั่นเลยแตก ก็ใช้ในงานลานมันที่สำหรับมือใหม่ก็ผมแนะนำเป็นคูโบต้าก็ได้นะครับ รถไถตัก เพราะว่าถ้าเราไปซื้อรถใหญ่นี่มันก็จะดาวน์ค่อนข้างหลายนะครับ อันนี้เราดาวน์อยู่ประมาณแสนกว่าบาทนี่ก็ได้แล้ว ว่าถ้าเป็นรถตักใหญ่ๆ นะครับ รุ่นใหญ่ๆ แบบคืออย่างข้างหลังนี่ มันก็จะใช้ทุนค่อนข้างหลายนะครับ หรือว่าถ้าเป็นมือสองก็ต้องซื้อสด มันก็ใช้งบประมาณที่ค่อนข้างหลายนะครับ รุ่นนี้ตักได้อยู่ประมาณ 300 กว่าโลนะครับ ได้อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ มันจะเป็นคอนโทรลเดียวครับผมนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ อยู่ในตัวเดียวกันเลย แต่ว่าก็พอได้แก้ขัดนะครับ ตักมันตักหยังนี่ก็เต็มที่นี่นะ เบิดมื้อนี่น่าจะอยู่ประมาณสี่พ่วงครับ สี่พ่วง สี่พ่วงมันก็อยู่ ถ้าเป็น 10 ล้อ มันก็อยู่ประมาณแปดคันนะครับ แปดคัน ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าตักมันน้อยครับ มันก็จะต้องลงหลุมนะครับ ต้องมาลงหลุม เฮ็ดหลุมไว้ครับ เพราะว่าอันเดิมนี่มันตักบ่ถึงแน่นอน เพราะว่ามันยกได้แค่ประมาณ ผมจำบ่ได้ว่าจักเมตรเนาะ อยู่ประมาณ 3 เมตรถึง 4 เมตรนี่แหละ ประมาณนี้ ผมจำบ่ได้นะครับ ต้องมีหลุมครับ ถ้าซื้อรถตักน้อยเราต้องเฮ็ดหลุมนะครับ เพื่อให้รถ 10 ล้อแล่นลงมาได้นะครับ ตักใส่หกล้อ หกล้อก็สูงบ่เกิน 3 เมตร 50 นี่ก็ถึงอยู่ครับ เพราะว่าถ้าสูงกว่านั้นมันก็อาจจะถึง แต่ว่ามันดำลงบ่ได้นะครับ เพราะว่าปากมันติดกับรถเขาก่อน นี่ต้องมีหลุมครับ ถ้าผู้ใดจะซื้อนะครับ สำหรับมือใหม่ แล้วก็มันก็จะดีขึ้นมาอีก คือเวลาเราอยากถอดชุดบุ้งกี๋ออกไปไถนาหรือว่ายกร่องจั่งซี้ มันก็เฮ็ดได้ง่าย เพราะว่ามันถอดง่ายครับ <coughs> ถอดได้ง่าย เพราะว่ามีสลักด้านข้างแค่ตัวเดียวนะครับ นี่ ถอดแต่ตัวนี้ออก นี่นะครับ ทั้งสองฝั่ง ก็คือออกได้เลยนะครับ ถอดพวกหัวคอปเปอร์ออกนะครับ มันก็ใช้เป็นรถที่ค่อนข้างว่าจะใช้งานได้หลากหลายครับ เบิดหน้ามัน หน้านาเราก็ไปสามารถไปยกร่องขุดมันไถนาได้สบายครับ เป็นรถอเนกประสงค์ ว่าผู้ใดทุนน้อยก็ผมแนะนำเป็นคูโบต้าก่อนก็ได้ เพราะว่าถ้าไปซื้อมือสองก็อย่างน้อยแล้ว ถ้าคนยังบ่เก่งก็ต้องเรื่องของอะไหล่นะครับ อะไหล่ ถ้าเป็นรถจีนมันก็ราคาบ่แพงครับ ซุมื้อรถจีนก็คนก็เล่นหลายรถจีนนะครับ แต่ว่าคือว่าล่ะครับ มันก็ต้องขาดแคลนในเรื่องของอะไหล่นะครับ เพราะศูนย์บริการเขาก็จังหวัดละ น่าจะจังหวัดละเจ้านะครับผม รถจีน แต่ตอนนี้รถจีนนี่หลายแฮง สำหรับลานมันที่เป็นมือใหม่ๆ นะครับ ว่าก็คนดาวน์ เขาน่าจะให้ดาวน์อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ ดาวน์ครึ่งหนึ่งผ่อนเป็นรายเดือน ถ้าผมจำบ่ผิดนะ ผมเคยถามอยู่ น่าจะดาวน์อยู่ประมาณ 200,000 บ่ครึ่งหรอกครับ บ่ครึ่ง แต่อยู่ประมาณกับ 200,000 นะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 20,000 กว่านะครับผม แล้วแต่รุ่น รุ่นใหญ่รุ่นน้อยเนาะ เป็นรถตักจีน เอาเดี๋ยวจะขับให้เบิ่งครับผม แต่ว่าตัวนี้ก็จะขับง่ายเพราะว่าเป็น control เดียวนะครับ มันจะเป็น control เดียวนะครับ กะการขับกะง่ายๆ basic ธรรมดาเหมือนรถไถทั่วไปนะครับ แต่ว่า control จะอยู่ฝั่งขวามือครับ ฝั่งขวามือ รูป มันจะมีรูปให้เบิ่งนะครับผม นี่โยกไปทางใดองศาจั่งใดนะครับผม <coughs> ไปข้างหน้านะครับผม คือถิ่มชุด arm ลงนะครับผม ชุดตักลงนะครับ ดันกลับหลังนี่คือยกแขนขึ้นนะครับ ถ้าออกไปทางขวานะครับ ทางขวานี่ก็คือเราจะหงายหมุงกี้ออกนะครับ หรือว่าเทพวกมันพวกข้าวออกนะครับผม ถ้าดึงเข้ามาทางซ้ายนะครับ ก็คือตักนะครับผม ตักขึ้น เอาเดี๋ยวจะลองขับให้เบิ่งครับผม ครับ ส่วนการเดินหน้าถอยหลังหรือว่าเข้าเกียร์ก็จะ basic ทั่วไปนะครับ เหมือนรถไถธรรมดานะครับ เอาเดี๋ยวจะยกให้เบิ่งครับผม กดลงนี่คือ ยกตักขึ้นนะครับผม นะครับ โยกไปข้างหน้าก็คือถิ่มตักนะครับ ถิ่มตัก จะขับง่ายครับผม เพราะว่าเป็น control เดียวนะครับผม ครับ ผลักออกข้างนอกก็จะถิ่มชุดเมื่อกี้นะครับผม ถ้าดันเข้ามานะครับ ไปทางซ้ายก็จะตักครับผม ตัก คือมันเฮ็ดได้ในระบบเดียวครับ คือเขาจะตักพร้อมกันหรือว่าถิ่มพร้อม arm ที่ลงก็ได้ครับผม เห็นบ่ ตักได้บ่ ครับ บังคับใน control เดียวครับ ยกแขนขึ้นพร้อม จะถิ่มจองลงเลยก็ได้ครับ เห็นบ่ เขาก็ออก ดึงออกมาองศาเฉียงๆครับ มันก็จะยกขึ้นแล้วก็ถิ่มจองลงนำ เห็นบ่ครับ ส่วนเวลาเอาลงนะครับ มันเล่นได้หลายรูปแบบครับ เล่นได้หลายอย่างนะครับ เล่นได้หลายอย่าง พอจะเอาลงไปปุ๊บ ผลักไปเฉียงๆนะครับผม นี่ครับ จะขับง่ายครับ มือใหม่ก็ขับได้ครับผม ขับง่าย เร็วครับ ค่อนข้างเร็ว นะครับ ควบคุมในคอนโทรลอันเดียว แต่นะครับ ข้อเสียก็จะ พวกสลักพวกนี้ก็จะสึกเร็ว จะสึกเร็วกว่าปกติ เพราะว่าสลักมันน้อยก็ธรรมดาครับ รถ 4 ปี 5 ปีก็บ่ถือว่าปานใดดอก เพราะว่ามันรถใช้งานซุมื้อเนาะ เลขไมล์ก็อยู่ ผมบ่มั่นใจว่าเท่าใด เลขไมล์ 5,300 ครับ นี่ 5,300 แนวรถมันใช้ซุมื้อครับ ธรรมดาล่ะ <coughs> รถตักเนาะ ตักกลางค่ำกลางคืนก็ตักครับ ถามว่าสลักนี่เปลี่ยนมาจักโตก็ โอ้ นับบ่ถืกคือกันครับ เปลี่ยนเรื่อยๆ <laughs> ตัวใดหักก็เปลี่ยนตัวนั้นนะครับผม ยกได้อยู่ประมาณ ถ้าผมจำบ่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ 3 เมตรถึง 4 เมตรเนาะ นะครับ ถ้าตักช่วงไอ้ทรงนี้ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตักเร็วนะครับ มันจะถือว่าค่อนข้างเร็วครับ ระบบค่อนข้างเร็ว ควบคุมในคอนโทรลอันเดียวนะครับผม สำหรับมือใหม่ก็นะครับ เพื่อเป็นทางเลือกครับผม สำหรับมือใหม่ที่กำลังเฮ็ดลานมันหรือว่าลานข้าวนะครับผม ก็บ่เสียหายครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> นะครับผม เพราะว่าถ้าเป็นมือสองก็คือมันต้องใช้ทุนหลายครับพวกนี้ ทุนหลาย ถ้าเป็นรถจีนก็ในห่วงของเรื่องอะไหล่นะครับผม เวลาซ่อมเมนเทนแนนซ์จั่งซั้นจั่งซี้นะครับ คือตัวนี้ของคูโบต้ามันก็ซ่อมรถไถธรรมดาปกตินะครับ ส่วนอะไหล่ก็สลักบางตัวบ่มี เราก็ต้องสั่งเพิ่นไว้ครับผม ทางศูนย์เพิ่นก็หาให้นะครับ หาอยู่ประมาณ ช้าสุดนี่คือที่ผมเคยสั่งอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นชุดตักเนาะ อะไหล่มันก็จะบ่หลายคือพวกรถไถนะครับ เพราะว่าบางอันนี่รถไถอาจ บางอันก็จะบ่มีเด้ แต่ว่าเราสั่งได้ มันก็สิเร็วแหน่นะครับ ภายใน 3 ถึง 4 มื้อนะครับ จากที่ผมเคยสั่ง ส่วนสลักนี่คือตัวใดพอแก้ขัดได้เราก็ใส่ไปก่อน <laughs> นะครับผม เอ้า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากคลิปนี้มีสาระนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับผม ช่องยูทูบ บิ๊ก เทรกเตอร์ ไว้นำแน่นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมือใหม่นะครับผมก็ลองไปพิจารณาเบิ่ง <laughs> นะครับ อันนี้เป็นรถคันแรกนะครับ พอเข้านำไฮ่นำหยังซี้มันใช้ได้งานหลายอย่างครับ มันใช้งานหลายอย่าง ถอดตักออกไปขุดมันยกร่องนะครับ ไถนาได้สบายนะครับ ไปตักมันในไฮ่ก็สบายครับ แล้วลองว่ารถตักใหญ่ๆ แนวนี้ เข้าไฮ่นี่ แล่นนำไฮ่นี่ บ่สู้รถไถเฮาแน่นอน <laughs> นะครับผม มันจะไปยากนะครับ ใส่ในลานแนวนั้นนะครับ ดีคนละอย่างครับ เอา เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ